คราวนี้พูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกประชุมด่วนศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ เพราะว่าจะต้องหามาตรการในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบหลังจากมีการปิดแคมป์หมายถึงแคมป์คนงานตามไซต์งานต่างๆเนี่ยนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแห่งแล้วก็ เป็นลักษณะของการกึ่งล็อกดาวน์ร้านอาหารแล้วก็กิจการในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดสีแดงเข้มไปกันที่ทำเนียบรัฐบาลกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ เดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจตามปกติวาระด่วนเนี่ยนะคะมีการเรียกประชุมนะคะศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าศบศ เป็นการหามาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจหลังจากมีการประกาศปิดแคมป์ก่อสร้างและยกระดับมาตรการคุมเข้มร้านอาหารและกิจการในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชายแดนใต้รวมทั้งหมด สิบ จังหวัด โดยเฉพาะกรณีที่กำหนดไม่ให้นั่งรับประทานอาหารภายในร้านเป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ วันคาดว่าส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการร้านอาหารอย่างหนักนะคะในขณะที่รัฐบาลก็เตรียมออกมาตรการคนละครึ่งซึ่งก็สวนทางกับมาตรการคุมเข้มร้านอาหารดังกล่าว ดังนั้นที่ประชุมอาจจะพิจารณามาตรการชดเชยเยียวยาเพิ่มเติมนอกเหนือจากการชดเชยเยียวยาผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการปิดแคมป์ก่อสร้างเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางวันนะคะของเมื่อวานที่ผ่านมามีรายงานข่าวเนี่ยนะคะก็ออกว่า มีรายงานข่าวนะคะซึ่งก็ได้มีการอ้างถึงนะคะที่คุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกภารกิจหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมีการประชุมกับทางด้านของศบศเพื่อหาแนวทางและก็มาตรการต่างๆในการที่จะนำมาใช้นะคะในการดูแลหลังจากที่มีการ ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างนะคะบางสื่อก็อ้างบอกว่าที่ปิดเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะมีการ จะใช้มาตรการคนละครึ่งซึ่งจะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมบอกเดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนเพราะมันไม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ของการที่จะมีการปิดร้านอาหารบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า คนละครึ่งเนี่ยนะคะมันก็มาช่วยเรื่องของค่าครองชีพของประชาชนเห็นใจร้านอาหารก็เห็นใจแต่คนละครึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้รถเข็นรถเข็นเพิงพักร้านร้านอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้พอตกเย็นมาบอกว่าอ้าว เดี๋ยวไปไปมาๆเดี๋ยวเขาอาจจะต้องมีการเพิ่มสำหรับเงินของมาตรการนะคะเราชนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นมสามสามเรารักกันที่จะเพิ่มแต่มาตรการคนละครึ่งอาจจะขยับเลื่อนไปก่อนแต่เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันเพราะว่าก่อนที่จะมีนะคะผลของการหารือผลของการประชุมออกมาเนี่ยเดี๋ยวดูว่าแต่ละมาตรการนั้นจะเป็นอย่างไรรอการประชุมก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ต้องรอความชัดเจนก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณอนุชาบูรพชัยศรีเองก็บอกเนี่ยนะครับว่าท่านนายกเนี่ยต้องยกเลิกการเป็นประธานการประชุม บี โอ ไอ แล้วก็เรียกประชุมทีมปรึกษาเศรษฐกิจเป็นการด่วนเพื่อหามาตรการเยียวยา แต่ว่าท่านก็ย้ำนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าการประชุมทีมที่ปรึกษามีวาระอย่างไรจึงยังบอกไม่ได้ว่าจะมีการหารือเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสสามและจะมีมาตรการเศรษฐกิจอื่นเข้ามาเสริมแทนหรือไม่ ขณะที่นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังท่านก็บอกเหมือนกันว่ากระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาเลื่อนวันในการจ่ายใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟสสาม แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ออกไปจากเดิมนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามครับในวันนี้จะมีการหารือร่วมกันเพื่อสรุปอีกครั้ง ว่าจะมีการเลื่อนหรือไม่ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยมีการแชร์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีการเลื่อนนะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผลการประชุมยังไม่ออก
อ้าว ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะต้องรอฟังผลการประชุมรอฟังการแถลง ถึงนโยบายที่ชัดเจนตกลงจะเลื่อนไม่เลื่อนเพราะว่าอีกสามวันเนี่ยนะฮะยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเลื่อนหรือเปล่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็เห็นอีกเพราะว่า มันมีสื่อที่น่าจะพาดหัวคาดเคลื่อนค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในสื่อนี้เนี่ยก็มีการนำไปแชร์ในโลกโซเชียลรวมถึงในแพลตฟอร์มชื่อดังที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการแชทเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังมีการนำเอา พาดหัวแล้วก็แชร์ของสื่อสำนักเนี้ยมาแชร์ต่ออีก
ค่ะ
เขาพาดหัวว่า เลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสสามไปอีกหนึ่งเดือน เหตุคำสั่งงดนั่งร้านอาหาร
เนี่ยค่ะ
เนี่ยเขียนมาแบบเนี้ย
เมื่อวานก็มีประเด็นนี้เกิดขึ้นมา เหมือนกับเราคนเราต้องคอยอัปเดตสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้เรากลับมานึก นึกย้อนไปว่า ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะ ต้องมีทีมที่ทำความเข้าใจกับประชาชน ไม่ให้มันลือกันต่อไป และส่งต่อๆๆๆกันไป
ครับ
จนกู่กันไม่กลับแล้วนะคะ
สิ่งที่เหนือกว่านั้นผมว่านะครับเรื่องของสื่อเองด้วยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้พาดหัวข่าวหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพาดหัวข่าวบอกว่าเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสสามไปอีกหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย นั่นหมายถึงว่าอะไรตอนนี้มติยังไม่ออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านนายกก็กำลังคุยกับทีมที่ปรึกษาแล้วก็รอฟังอยู่ว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่
พอเขียนว่าเลื่อนโครงการคนละครึ่งออกไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ พอแชร์กันปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจไปแล้วแล้วก็ด่ารัฐบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าเลื่อนนะครับซึ่งข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารเนี่ยอาจจะต้องใช้วิจารณญาณสูงนิดนึงหรือว่า
ค่ะ
ต้องอ่านนะฮะในเนื้อข่าวที่เขามีเขียนพาดหัวมาแบบนี้ด้วยแต่ว่าผมว่าพาดหัวลักษณะแบบนี้มันคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงไปเยอะพอสมควรทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าเรื่องของอ่าการที่ จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย ก็มีเสียงแย้มออกมาจากท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเหมือนกันคุณสนั่นอังอุบลกุลท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะ ท่านค้านการที่จะเลื่อนโครงการคนละครึ่งออกไปอีกเนี่ยนะครับโดยชี้ว่าเศรษฐกิจจะต้องเร่งใช้จ่าย ในช่วงนี้เพราะว่ามันซบเซาแล้วก็ยิ่งมีมาตรการออกมาแบบนี้ล็อกดาวน์บางส่วนแบบนี้เนี่ยมันยิ่งจะต้องทำให้รัฐเนี่ยนะครับก็ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยซบเซาลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
คุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าถ้ารัฐบาลมีแนวคิดจะเลื่อนมาตรการคนละครึ่งออกไปก่อนเพราะร้านอาหารยังไม่เปิดให้นั่งนั้น ส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านท่านบอกไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้เศรษฐกิจไทยต้องการการกระตุ้นจากการใช้จ่าย ยิ่งต้องมีมาตรการออกมาช่วยในการเพิ่มกำลังซื้อ โดยมาตรการคนละครึ่งก็ไม่ได้ใช้เฉพาะในร้านอาหาร แต่ยังใช้ซื้อสินค้าอื่นๆและมาตรการนี้ก็ใช้ได้ทั่วประเทศด้วย
อืม
อันนี้เขาล็อกดาวน์บางส่วนแค่สิบจังหวัดใช่ไหม
คือ ใช่ ๆคือขนาดคุณสนั่นเองเนี่ยนะคะ
อืม
ยังเห็นถึงประเด็นนี้เลยนะ
ใช่
ที่เป็นประเด็นที่ลือกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะ หมายถึงที่บอกบอกว่าจะเลื่อนมาตรการ
อ่า
คนละครึ่งเป็นเพราะว่าร้านอาหารปิดเนี่ย เอ่อ เป็นว่า ว่าไม่สามารถนั่งได้เนี่ย
อันนี้เป็นข่าวลือกันไป
เออนะคะ
แล้วท่านก็บอกนะครับว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยจะได้มีมาตรการนี้มาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยไง
ค่ะ
คือหลายคนตอนนี้ผมอยู่ในเขตกรุงเทพอะตกลงผมเดือดร้อนใช่ไหมฮะแล้วผมก็หวังนะว่าวันที่หนึ่งเงินจะเข้าจะได้ใช้คนละครึ่งไงเอาถ้าเลื่อนออกไปอีกเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
คุณสนั่นบอกว่ารัฐบาลควรเดินหน้าต่อนะ แล้วก็ต้องควรจะเพิ่มจำนวนเงินที่เติมเข้าไปด้วย ตามข้อเสนอของภาคเอกชนเนี่ยที่เคยเสนอไปแล้วเนี่ย จาก สามพัน เนี่ย สามพัน นี่ใช้หกเดือนนะครับ
นั่นแหละกำลังจะบอกว่า สามพันหก
อ่า
เดือน เพราะฉะนั้น สาม เดือนเนี่ยจะคือ พันห้าร้อยเดือนละ
ใช่
ห้าร้อย อันนี้หมายถึงว่าไม่ได้ใช้พร้อมกันทีเดียวนะ สมมุติว่าจัดแบ่งการใช้เงินในแต่ละเดือน มันแค่เดือนละ ห้าร้อย เองนะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็ท่านก็เลยยืนยันตามข้อเสนอของภาคเอกชนว่าเพิ่มให้เขาได้ไหม
อืม
จาก สามพัน เป็น หกพัน บาท แล้วก็จะต้องเร่งใช้มาตรการช่วงไตรมาสที่สามจากวงเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทด้วย นอกจากนี้เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ กระแสตอบรับจากการลงทะเบียนก็ไม่มากตามเป้าที่วางไว้ถ้าอยากจะกระตุ้นการใช้จ่ายจริงภาครัฐควรต้องมีการหารือแล้วก็ปรับมาตรการนะครับให้เข้าถึงนะมากกว่านี้นะครับอันนี้แหละก็คือสิ่งที่มี
อืม
feedback ออกมาเนี่ยนะครับว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ ก็นะเป็นหนึ่งในความคิดเห็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะในขณะเดียวกันนะพอเย็นๆค่ำๆปุ๊บก็มีข่าวอีกนะคะกรณีที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าอ้าวคนละครึ่งเนี่ยนะคะจะเลื่อนไปมาเพิ่มให้เราชนะและมาตราสาม
อืม
สามสิบสามมสามสามคนก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเขาไม่ได้ทั้งมสามสามแล้วไม่ได้ทั้งเราชนะเนี่ยเขารอคนละครึ่งอยู่จะทำยังไงใช่ไหมคะก็กลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันอยู่ในช่วงช่วงเวลานี้คราวนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการปิดปิดร้านอาหารเมื่อสักครู่นั่นภาคเอกชนดูทางหมอหน่อยหนึ่งในหมอนะคะชื่อดังซึ่งท่านเองเนี่ยนะคะก็มักจะมีคนเรียกท่านว่าหมอดื้อนะคะและเวลาที่พาดหัวก็มักจะใช้คำว่าหมอดื้อปุ๊บก็รู้เลยว่านั่นคือศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาซึ่งท่านพูดเรื่องนี้เหมือนกันเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาโพสต์ผ่านทาง
อืม ครับ
Facebook ธีรวัฒน์เหมจุฑานะคะโดยบอกว่าปิดร้านอาหารทำไมคุณหมอธีรวัฒน์บอกว่าการตัดสินใจเปิดขออภัยการตัดสินใจปิดเนี่ยไม่ให้ประชาชนไปนั่งทานในร้านอาหารอาจจำเป็นต้องพิจารณาข้อมูลให้ถี่ถ้วนคุณหมอบอกว่าจริงอยู่มีผู้ประกอบการอยู่บ้างที่ไม่เข้มงวดในเรื่องของจำนวนคนที่เข้าร้านทำให้การรักษาระยะห่างไม่ได้ผลและไม่ได้ควบคุมวินัย แต่ตัวอย่างดังกล่าวไม่ควรนำมากล่าวถึงการห้ามทั้งหมดในเมื่อสามารถที่จะควบคุมให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดได้ไม่ใช่หรือและในเมื่อเราก็ทราบอยู่เต็มอกแล้วว่าชีวิตชาวโลกคงต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานและประเทศไทยเองก็ยังคงมีข้อจำกัดในเรื่องของวัคซีนทั้งจำนวนและความหลากหลายของวัคซีน การทำให้การดำรงชีวิตของคนไทยเข้าใกล้ปกติอย่างปลอดภัยทั้งตนเองและมีความรับผิดชอบต่อสังคมกลับเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมมากกว่าไม่ใช่หรือช่วงท้ายคุณหมอบอกว่าการดูตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ตีขลุมไปว่า เลวร้ายไปทั้งหมดอาจจะไม่ช่วยการควบคุมโรคแต่น่าจะเป็นการซ้ำเติมประชาชนและลูกจ้างที่มีอาชีพสุจริตและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดมาตลอดนะคะบรรทัดสุดท้ายคุณหมอบอกว่าขอแสงสว่างเล็กๆน้อยๆบ้างก็ยังดีนะคะอันนี้เป็นในมุมของคุณหมอที่มองในส่วนของ ความเห็นอกและเห็นใจนะคะแล้วก็เข้าใจความเดือดร้อนนะคะของบรรดาร้านอาหารแล้วก็ลูกจ้างด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับมีเสียงจากคุณหมอออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาวะเตียงตึงในขณะนี้เตียงไม่พอ
ค่ะ โอ
ก็มีเสียง้บ่นกันออกมาแล้วก็ตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรทีเดียวท่านผู้ชมเพราะว่ามันตึงทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีแดงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าผู้ป่วยมีอาการเพิ่มมากขึ้นจากสีเขียวเนี่ยก็ต้องย้ายไปอยู่สีเหลือง
ค่ะ อืม ค่ะ
สีเหลืองก็เหมือนกันถ้ามีภาวะที่มีอาการหนักแล้วก็วิกฤตมากขึ้นก็ต้องไปสีแดง
ค่ะ
มีการบอกว่าเตียงที่ว่างเนี่ยนะครับในเตียงสีแดงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่น่าเศร้าสลดนะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้เสียชีวิต ก็เลยทำให้มีเตียงว่างในพื้นที่เตียงสีแดง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยคุณหมอนิธิพัฒน์ นะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนสกุล เจียนรกุลหัวหน้าภาคสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ท่านโพสต์ Facebook ถึงสถานการณ์นะครับ ที่ บอกตอนนี้บอกว่า ที่ทำงานหนักก็หนักกันต่อไป
อืม
ยังมองไม่เห็นฝั่งแม้มีคนยื่นขอนไม้มาให้แล้ว เมื่อคืนจนถึงเช้านี้การหาเตียงสำหรับผู้ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจในกทมคึกคักมาก และต้องขอความช่วยเหลือส่งไปต่างจังหวัดสักพักแล้วคือตอนนี้กรุงเทพล้นจริงๆ
อืม
ส่งไปเตียงที่ต่างจังหวัด ส่วนการเพิ่มเตียง ไอ ซี ยู โควิดที่กำลังพยายามกัน ท่านวงเล็บมาด้วยว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วย แม้จะทำพอได้มาบ้างแต่คงไม่สามารถขุดมาใช้ได้ในเร็ววัน นะครับ วันนี้ยอดผู้ใช้เครื่องช่วยหายใจในประเทศจะเป็น นิวไฮ ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ราย นะครับหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็บอกตัวเลขมา กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีสามร้อยสามสิบราย นะฮะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เฉพาะกรุงเทพมหานครอย่างเดียวเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า รายแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็พูดนะครับว่า ผมคงเช่นเดียวกับคนหมู่มากที่อยากจะเห็นหน้าตาของมาตรการที่เรียกว่าล็อกดาวน์แบบจำกัดขอบเขตฉบับเต็ม นะฮะแล้วก็บอกว่านะครับเรื่องของ ดัชนีที่วัดเนี่ยน่าจะควบคุมตัวแปรอื่นๆออกไปได้เกือบหมดและมองเห็นผลได้เร็วก็คือจำนวนผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจในกรุงเทพมหานคร นับรวมหากมีการขนย้ายไปรักษาในจังหวัดใกล้เคียงนะครับอีกทั้งดัชนีนี้จะเป็นเครื่องตอกย้ำ ความสะเทือนใจทั้งฝั่งของญาติผู้ป่วยนะครับและก็ญาติ และ ของผู้ป่วยและก็ญาติรวมถึงฝั่งของบุคลาทางบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นผู้ให้การดูแลรักษา นะครับเนื่องจากดัชนีนี้จะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตราวครึ่งหนึ่งในอีกสิบวันหลังจากนั้นอันนี้ท่านพูดเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับขออนุญาต
อืม ค่ะ
ตัดตอนมาส่วนหนึ่งนะครับและทีนี้เนี่ย วิกฤตเตียงเต็มขนาดนี้เนี่ยก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยท่านอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยนะครับถึงขั้นบอกว่าวันนี้อาจจะต้องมีการเตรียมออกประกาศแล้วนะ
ทำอะไรคะ
เป็นแนวทางในการดูแลตนเองที่บ้านระหว่างรอเตียงครับ
ทำ Home Quarantine
ใช่
ค่ะ
ท่านนายแพทย์สมศักดิ์อักขสินนะครับท่านอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยบอกถึงสถานการณ์เตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ว่า ยังไม่ดีขึ้นจนถึงขณะนี้มีผู้ป่วยรอเตียงที่บ้านอยู่จำนวนมาก นะครับซึ่งเราก็ได้ติดตามข่าวสารเราเห็นมาโดยตลอด
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีการรอเตียงอยู่ที่บ้านนะฮะล่าสุดก็มีผู้แจ้งประสานเตียง ผ่านสายด่วนหนึ่งหกหกแปดรอเตียงอยู่ราว สี่ร้อยถึงห้าร้อย ราย วันนี้นะครับก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ย อาจต้องมีการออกประกาศ เรื่องแนวทางในการดูแลตัวเองที่บ้านของผู้ป่วยระหว่างรอเตียง หรือ Home Isolation เพื่อให้คำแนะนำกับผู้ป่วย ที่ติดเชื้อนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ในการดูแลตนเองระหว่างรอเข้ารักษา แต่ไม่ใช่ผู้ป่วยทุกรายต้องใช้แนวทางนี้ จะมีการคัดกรองเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ก่อน ว่ากรณีไหนสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ ส่วนรายใดที่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาทันทีจะประสานหาเตียงโดยเร็ว ซึ่งในรายที่พิจารณาว่ารอเตียงอยู่ที่บ้านได้เนี่ยก็จะมีการแจกอุปกรณ์กัน
อืม
มีการแจกเครื่องมือในการติดตามอาการเช่นประหลอดวัดไข้ เครื่องวัดค่าออกซิเจน รวมถึงจะมีระบบสื่อสารทางไกลสอบถามอาการ และจะมีคนไปเยี่ยมที่บ้านบางราย ประสานภาคประชาสังคมร่วมติดตามผู้ป่วย ท่านบอกว่าผู้ป่วยที่เจ้าหน้าที่คัดกรองเบื้องต้นเห็นว่าดูแลตัวเองที่บ้านได้ไม่มีปัญหา ก็จะให้อยู่ที่บ้านเพื่อรอเตียงไปก่อน แต่ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงบางอย่าง แต่ยังไม่มีอาการก็อาจจะใช้ยาฟาวิพิราเวียกินที่บ้านด้วย ถ้าสบายดีไม่มีอาการอะไรเลยท่านบอกว่าก็อาจจะให้กินฟ้าทลายโจรฮะ
อืมค่ะ
ครับ
คือถ้าหากว่าเรามีอาวุธอะไรควรจะหยิบจับเอามาใช้นะคะ ไม่ว่าถ้าคุณจะมองว่ายาฟาวิพิราเวียที่คุณหมอใช้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในการรักษาได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนก็ตามนะคะ แล้วถ้าเรามีฟ้าทลายโจรสารสกัดกระจายกระชายขาวอะไรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยถ้ามันสามารถนำมาใช้ได้เพราะว่าอย่างกรณีของฟ้าทลายโจรอย่างที่เคยคุยให้ฟังว่าอย่างในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยคุณหมอเขาก็นำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำแล้วก็ได้ผลดี กินต่อเนื่องกันไปนะคะสามมื้อนะ เช้ากลางวันเย็นมื้อละสี่เม็ดนะคะแล้วก็กินต่อเนื่องกันห้าวันพอวันที่แปดก็พบว่าไม่มีเชื้อแล้วในขณะที่ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยกินต่อเนื่องกันห้าวันไปตรวจว่าพบว่าไม่มีเชื้อเนี่ยวันที่สิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่สามารถจะช่วยได้ต้องหยิบจับเอามาช่วยกันเพราะว่าอะไรคะ ในห้วงเวลานี้เวลาที่เราพูดถึงสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยถ้าพูดถึงเดลต้าก็คืออินเดียสายพันธุ์อินเดียถ้าพูดถึงอัลฟาสายพันธุ์อังกฤษถ้าพูดถึงเบต้าสายพันธุ์แอฟริกาเมื่อวานเนี่ยบอกว่ามีรายงานนะคะมีรายงานมีรายงานสื่อนั้นสื่อนี้รายงานว่ามีรายงานว่าสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยเดินทางจากใต้มาถึงกรุงเทพมหานครวันนี้เนี่ยทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์เนี่ยท่านบอกว่าจากการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์เชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ในกรุงเทพมหานครหนึ่งรายจากการสอบสวนโรคพบว่า ไม่ได้มีต้นตอจากกรุงเทพมหานคร แต่เป็นการติดจากลูกชายค่ะ ที่เดินทางมาจากที่นราธิวาสนะคะ สายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาใต้สัปดาห์นี้พบ แปดสิบเก้า ราย ที่สุราษฎร์ธานี หนึ่ง ราย แต่ยังรอยืนยันอีก สอง รายจากนราธิวาส แปดสิบสี่ ราย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยระบาดเดิมมาก่อน ยะลามี สอง ราย พัทลุง หนึ่ง ราย กรณีนี้สัมพันธ์กับทางด้านของโรงเรียนด้วยนะคะ ในขณะที่ญาติอีก สอง คนกำลังตรวจสายพันธุ์อยู่ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานค่ะ ที่อยู่ในที่เดียวกันนั้น หกถึงเจ็ด คน ปรากฏว่าไม่มี อันนี้ก็ สันนิษฐานว่ารายนี้น่าจะติดจากลูกชายที่เดินทางมาเยี่ยมนะคะ ดังนั้นเมื่อรายเดียวก็มีความเป็นไปได้ว่าเราสามารถที่จะล็อกอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ห้ามการเดินทางของผู้คนในประเทศ จึงทำให้มีโอกาสด้วยข้อเท็จจริงของสายพันธุ์เบต้าอำนาจแพร่กระจายไม่ค่อยมาก ยกเว้นอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ คุณหมอว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยล่าสุดพบสายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ใน แปด จังหวัด รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายด้วยกันนะคะ
ครับ
คราวนี้การเพิ่มเติมเลยค่ะได้เลยค่ะ
ในส่วนครับขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดเนี่ยนะครับซึ่งท่านนายแพทย์สุภกิจ
ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ชี้แจงเรื่องของเชื้อสายพันธุ์เบต้าหรือว่าแอฟริกาที่มีการพบเจอเนี่ยนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าก็พบเจอนะไม่ใช่ต้นตอจากกรุงเทพหรอกแต่ว่าก็เป็นจากลูกชายที่เดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสนี่แหละนะครับซึ่งเอาล่ะพูดถึงอย่างนี้เนี่ยก็จะบอกว่าในกรุงเทพไม่มีได้ไหม ก็ไม่ได้เพราะว่ากรุงเทพมีถูกไหมฮะ นั่นแหละแต่ว่าลักษณะก็คือเป็นลูกชายที่เดินทางมาจากนราธิวาสมาเยี่ยมแล้วก็เอามาติดนั่นแหละซึ่งท่านก็บอกรายละเอียดไว้นะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นเพศชาย ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เป็นลูกจ้างในตลาดแห่งหนึ่งนะครับเป็นลูกจ้างในตลาด เมื่อตรวจพบว่าลูกชายติดเชื้อ นะครับพอทราบว่าลูกชายติดเชื้อก็เลยไปตรวจ ก็พบว่าติดเชื้อเหมือนกัน แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วในขณะนี้นะครับซึ่งลูกชายเนี่ยเดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมาเยี่ยมนะครับแล้วก็ไม่มีอาการ ซึ่งเมื่อเดินทางกลับไปที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ถึงพบว่าไม่สบาย นะครับเมื่อไปตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดนราธิวาส ทีนี้ตอนลูกชายมาเยี่ยมเนี่ย ทำให้ญาติอีกสองคนในกรุงเทพมหานครติดเชื้อด้วย
อืม
แล้วก็กำลังรอผลการตรวจสายพันธุ์อยู่ว่าใช่สายพันธุ์เดียวกันก็คือแอฟริกาใต้หรือสายพันธุ์เบต้านี้ไหม
ค่ะ
ส่วนเพื่อนร่วมงานนะครับที่ทำงานอยู่ในที่เดียวกันกับผู้ป่วยในกรุงเทพมหานครอีก หกถึงเจ็ด คน เบื้องต้นคือไม่พบการติดเชื้อนะครับ ส่วนกรณีนี้เนี่ย จากกรณีนี้ก็จะทำให้เห็นความเชื่อมโยงของการติดเชื้อได้อย่างชัดเจน ว่าถ้าสามารถควบคุมได้ก็ถือว่าจบเพราะ แพร่กระจายไม่ได้รวดเร็วเท่ากับสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าอินเดียนะครับในสายพันธุ์เบต้าเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลไม่ได้ห้ามการเดินทางอย่างเด็ดขาดก็ต้องเฝ้าระวังคุณหมอบอก และล่าสุดก็มีการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เบต้านะครับก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยตอนนี้ล่าสุดก็คือพบทั้งหมด แปดสิบเก้า คนในจังหวัดนราธิวาสนะครับมากที่สุดคือ แปดสิบสี่ อ่า แปดสิบสี่ นะก็เหลืออีกห้าเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาพัทลุงแล้วก็พบในกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะล่าสุดมีดารานักแสดงคุณแพนเค้กเขมนิจก็โพสต์ข้อความบอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิดนะคะเนื่องจากว่าผู้อยู่อาศัยนะคะคนในบ้านนั้นเนี่ยค่ะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เธอก็ไปตรวจวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะมีไปทำบุญที่วัดนะคะไป มีการไป ทำงานนะคะไปกองทัพเรือนะคะแล้วก็รับประทานอาหารด้วยกันกับที่บ้านมีการถ่ายงานที่บ้านนะคะแต่ว่าเธอก็ยืนยันบอกว่าใส่แมสทุกครั้งตลอดของการเวิร์กช็อปและไปทุกๆที่ที่คุณแพนเค้กไปอันนี้ก็เธอก็แจ้งข่าวสารมาให้ได้ทราบกันดังนั้นก็อย่างน้อยใครที่มีโอกาสได้สัมผัสหรือว่าได้พบเจอหรือว่าทำงานร่วมกันก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ